ป้าเป็นไง
เอาเหรอโอเค
ไม่จีบทางนี้ ไม่จีบทางนี้ไปก็ดีแล้ว
เอา
พี่กัสน้องเรียก โอ้ย
ขาว่าไง
หมั่นไส้ หมั่นไส้ตานี่ปล่อยมันเหมือนไม่ได้นอนอะเป็นอะไร
ก็ลงมาเลย เขาถ่ายรูปอยู่ก็จะเซลฟี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
น้องเรียกมาเซลฟี่
เด็กอยู่
เป็นอะไรกัส
เอาไม่เอาไม่เอา
กัส
เอารถไปแม่เอารถไป
ตาเป็นอะไรอ่ะตาเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืนอ่ะตาปลอยอ่ะแล้วทำไมตามันเป็นแบบนั้นอ่ะ
นอนป้านอน สงสัยมันสะสม
แตงเอาเบนซ์ไปด้วยนะ เบนซ์กับภูมิ
เฮ้ยเดี๋ยว ใครจะไปกับเรา
พี่เบนซ์เบนซ์กับพี่ภูมิ
ไอ้จีมันเอารถไปไม่เหรอ
เอาถ่าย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 
ไม่ต้องถ่ายนี่ก่อนป่ะเดี๋ยวน้องรีบ
เออรีบไปไปเถอะไปเถอะไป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 
ไปดิ ไปถ่ายดิ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เซลฟี่ก็ได้เซล
เอาเซลฟี่